ละสังโยศส,สามและกรรมที่พาไปอบายคือโสดาบันพิขุทั้งหลายพิขุไม่ละทำหกอย่างแล้วเป็นผู้ไม่ควรเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทาความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่ละทำหกอย่างเหล่าไหนเล่าไม่ละทำหกอย่างเหล่านี้คือไม่ละสักกายทิฏฐิความเห็นว่ากายนี้ของเรา ไม่ละวิจิกิจฉาความลังเลในปฏิปทาทางดับทุกข์ไม่ละสีลพัตะปรามาตการถือเอาศีลและพรตผิดความมุ่งหมายที่แท้จริงไม่ละอะายยะคมนิยาราคะราคะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบายไม่ละอะายยะคมนิยโทสะโทสะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ไม่ละอาปายะคมนิยะโมหะโมหะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบายพิขุทั้งหลายพิขุไม่ละทำหกอย่างเหล่านี้แลเป็นผู้ไม่ควรกระทําให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทาภิขุทั้งหลายพิขุละทำหกอย่างแล้วเป็นผู้ควรกระทํำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทลาละทำ,กทำหกอย่างเหล่าไหนาเล่า ละทำหกอย่างเหล่านี้คือละสักกายทิฏฐิละวิจิกิจฉาละศีลลับพระตะปรามารละอาปายะคมนิยะราคะละอาปายะคมนิยโทสะละอาปายะคมนิยโมหะพิกุทั้งหลายพิกุละทำหกอย่างเหล่านี้แล้ว เป็นผู้ควรกวระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทาดังนี้แล